คู่หน้าก็น่าดูนะ ต่อ3-2
แต้ม3-3นะคะกอเลียเปิด โกมลยกมาก็เตะเรียบร้อย
โอ้ในบ้านนี่โอ้โหแม่งแข่งที่ผายราคาผมเล่นมาของห้ากับแพ้สองแพ้สองเซตเลยของห้าสเปิร์ม
อ๋อโทษทีค่ะแต้ม 3-2นะคะเจดูผิดนะคะ
ไอ้นายติ๊กอะไรเนี่ย เมื่อกี้ร้องสด
เอาไป 1,000 1,000
เก่งเปิดลงนี้ยกไป
ป๋า
2-4นะคะ เก่งปักเข้าไปโอ้ยังเปิดได้มาก็แยะยกมาเตะเรียบร้อยค่ะ โอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่ากอเยะจะฟิตมากเลยนะคะเทคตัว แต้ม4-2นะคะ
โอ้สกัดดาวลูกอีกแล้วเจ้าดิ
เสิร์ฟย้อนมา เจ้าเก่งยกเจ้าบอลน้อยเตะเรียบร้อยค่ะ แต้ม2-4นะคะ เสิร์ฟดีลูกนี้ยังได้อยู่ก็เย็ดเตะโอ้โห น่าจะดูกันยาวๆเลยค่ะเหลี่ยมนี้2-4เก่งเสิร์ฟ โกมลยกมาแล้วเตะเรียบร้อยค่ะ แต้ม4-2ค่ะ
สิมไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เสิร์ฟมาเจ้าบอลเปิด เก่งยก โอ้โห แต้ม2-4นะคะ เก่งเสิร์ฟอัพเข้าไป ยังเปิดมาได้อยู่ เตะแบบนี้ใครจะไปเกี่ยวนะคะ เก่งเปิด ยกไปยกเก่งเตะเรียบร้อยค่ะ เอ้า ถ่ายอะไร โอ้โหลูกนี้ อ้าวเจ้ากมลไม่ได้นะคะลูกนี้นะ เสิร์ฟดีมากเลยนะคะ เก่ง เสิร์ฟดีอ้าวเข้าลำตัวเจ้ากมล เตะมายังได้อยู่อ้าวเจ้าเก่งยกไป แพ้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็น4-4แล้วนะคะ เก่งน้อยบ้านบะขามนะคะแต้ม4ต่อ เอา4เท่ากันแล้วทำไมเป็นสกอร์ขึ้น5แล้ว เอาหยอดอีกแล้วเรียบร้อยค่ะ แต้ม5-4นะคะ
ไม่เกมง่ายแล้ว
เก่งเสิร์ฟปัดไปลูกนี้ออกค่ะ4-5นะคะ โอ้ยลูกนี้ยังทันอยู่โอ้ย เอาละค่ะแต้มไล่มาเป็น5-5ค่ะลูกนี้จะบอลเปิดลูกไม่ออกนะคะ แต้มไล่มาอยู่ที่5-5แล้วนะคะ เจไม่เห็นมอเตอร์กูถ่ายอยู่ฝั่งโน้นนะเจ้าบอลเปิดเอา โอเคเมื่อกี้ นะคะ เก่งเซิร์ฟโอ้ยลูกนี้ นะคะ ออกค่ะลูกนี้ ดี แข่ง13แต้มนะคะไม่มีดิวนะคะ โอ้ลูกนี้ออกค่ะ อ้าวเจ้าบอลแตกค่ะลูกนี้6-5นะคะ ออกค่ะ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ เจ้าเก่งเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟดีตรงนี้กมลยกมาก็เย็ดเตะเรียบร้อยค่ะ โอ้ยฟิตจริงๆนะคะเจ้ากอเอียนะคะ แต้ม6-5ค่ะ เสิร์ฟปันยอดโอ้โหไม่ข้ามค่ะ 5-6 สวัสดีค่ะบางงาน เสิร์ฟมาปักเข้าไปอ้าวลูกนี้ยังได้ไหมยังโอ้โหไม่ทันนะคะ พื้นที่ค่อนข้างจะแคบนะ เก่งเสิร์ฟดีลูกนี้อ้าว แต้ม6 เท่าค่ะป๋า เสิร์ฟมาลูกนี้ออกค่ะ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะแต้ม6-6เก่งเสิร์ฟไปเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟได้ดีมากนะคะเจ้าเก่งนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะได้กดแชร์หน่อยนะคะ เตยก็มาอยู่นะคะเห็นเจ้าเตยอยู่นะคะ เก่งเสิร์ฟไปอ้าวลูกนี้ยังได้อยู่เจ้าโกมลยกมาเตะเรียบร้อยค่ะ ก็อยู่ที่6-7นะคะ13 แต้มไม่มีเดียวนะคะ เสิร์ฟมาโอ้ยเกือบพลิกเน็ตนะคะ ต่อ6ค่ะ เก่งเสิร์ฟปักเข้าไปเสิร์ฟดีค่ะลูกนี้โกมลยกมาก็ยัดเตะ เต็มเต็มเลยค่ะ เสิร์ฟมาเจ้าเก่งเปิดมายังได้อยู่ บอลเตะเรียบร้อยค่ะ ข้างสนามต้องหลบเร็วๆเลยนะคะ ปักเข้าไปลูกนี้ออกค่ะ แต้ม6-7นะคะ เสิร์ฟมาเจ้าเก่งเปิดยกไป ปักเข้าไปเรียบร้อยค่ะ
ไม่ใจ
แต้ม7-6ค่ะ
ต่อครับไป
ขอนแก่นสู้ๆลูกนี้ออกไปอีกแล้วนะคะ น่าจะแต้ม6-7นะคะ
น้ำเห็น
โกมลเสิร์ฟ
ต่อ3-2อยู่
อ้าว เก่งยกไปจะบอลเตะโอ้ยติดเข่ายังได้อยู่นะคะลูกนี้ โอ้ยไม่ทันค่ะน่าเสียดายนะคะ เก่งเสิร์ฟดีลูกนี้อ้าวกมลยกมาก็ยัดเตะเรียบร้อยค่ะ โอ้โหเตะหนักจริงๆเลยนะคะ
105
ต่อ7นะคะ
เตี้ยซัดตึมรถ กูซอสเลยไม่ต้องไฟพุ่มเลยนะ
ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะเสิร์ฟปั่นหยอดมาไม่ข้ามค่ะ
บ่ไปมันจะที่แรกเนาะ มันบ่ไปแล้ว
อุ้ยเสิร์ฟดีอ้าวลูกนี้โกมลยังไล่มาทันนะคะกอยับกระทืบเรียบร้อยค่ะ โอ้โหฟิตจริงๆค่ะบ่งบอกว่าเจ้ากอเอียฟิตมากๆเลยนะคะ
900
แต้ม6-7นะคะ
นี่เดี๋ยวมันเพื่อนแน่เพื่อนแน่
เสิร์ฟมาเจ้าบอลเปิดเก่งยกไปปักเข้าไปเรียบร้อยค่ะ
2,100
แต้ม7-6นะคะ
กูยังไม่รู้เลย
เอาไม่ได้นะคะ ต้องรีบหลบค่ะ ใช่ค่ะถ่ายได้โอ้ย 3,000 กว่าท่านแล้วนะคะ ถ้าเก่งเสิร์ฟเสียหลายลูกแล้วนะคะ
เพราะว่า
ไม่ได้เก๋ไม่ได้ใส่แว่น
โกฟูช้าดีเลยเยอะ
อ๋อดีเลยเยอะเหรอคะ คิดว่าโกฟูลีลาเยอะนะคะเอาเจ้าเก่งยกไปเจ้าบอลเตะเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนเป็นเจ้าบอลเสิร์ฟบ้างนะคะ7-6เสิร์ฟไปดาวโกมลยกมาเอียเตะเรียบร้อยค่ะ เจ้าเก่งเสิร์ฟนะคะ7-60,000เหรอ เอาเห็นนะต้นอาจารย์ต้นบอก ขออภัยนะคะต้องหลบนะ ขออภัยนะคะขอข้อมูลใหม่นะคะชิงเงินรางวัลอยู่ที่60,000 บาทนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ สงสัยอะไรทักแชทมาได้นะคะ
ติดหน้าแข้ง
ยกมาลูกนี้ ยังได้อยู่จะบอลไม่ทันโอ้ยน่าเสียดายอ่ะ เป็นสวัสดีเจ้าเอด้วยนะจ๊ะทำไมไม่มาเอ
เอ๊ะเตะกับไอ้จีนอุดรที่ไหนไม่รู้วันนี้
เก๋ก็เห็นไม่รู้แพ้หรือชนะ บอลเปิดแตกเอาเจ้าเก่งยังได้อยู่บอลเตะเรียบร้อยค่ะ สกอร์7-6นะคะ แพ้เหรอคะ ปักเข้าไปเอาเข้าซ้ายโกมลยกมาเจ๊ต้องหลบก่อนแล้วค่ะลูกนี้โอ้โห
อันนั้นหลายช่องทางคนจะได้เลือกดู
คนละมุมกันนะ
ใช่คนละมุมเอ๊ะก็นี่ทำไมถ่ายสองเพจคือเพจเดียวกัน
แต้ม7-6นะคะ หยอกหยอกนะคะอาจารย์ต้นรักเดียวใจเดียวนะคะ โกโมยกมาปักเข้าไปอ้าว โอ้โหเสียดายค่ะดู เก่งยกก็ไปบอลเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้แก้ไขได้ดีนะคะเจ้าบอลนะคะ
ไม่หรอกบางทีเขาคอมเมนต์มาอยู่คนละมุมครับ
ใช่ใช่ฟูมันอยู่ฝั่งนู้นออกค่ะ
พี่ฟู9,000แล้วครับแมนโมแมน
จ้า
จะต่ำจะต่ำจะแต้ม
ไอ้แต้มแต้ม
จะแต้ม
เป็นติดหายเอาลูกนี้ออก โดนหน้าแข้งอีกแล้วจะมานะคะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
มา นั่งอยู่ฝั่งโน้น
เสิร์ฟปักก็ไปเสิร์ฟเดียวลูกนี้จะโกมลยกมา เรียบร้อยค่ะ เกือบไม่ทันนะคะลูกนี้
โอกาสเปิดไปแล้ว
แต้ม6-7นะคะ
เรื่องยืนเกือบ
เก่งเปิดยกไปยบอลปักเข้าไปเรียบร้อยค่ะ มาเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงข้าวก็ได้แต้ม
สวด
อ๋อยกมา ลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าออกค่ะเอาละค่ะแต้มที่8มาแล้วนะคะ เป็น8-6แล้วนะคะ แต้ม8-6นะคะ เจ้าเก่ง เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้ยไม่ข้ามค่ะโอ้ยถ้าข้ามนี้น่าจะเป็นแต้มนะคะ
บางปูแพร่กษา
สจิตมันไม่ไปอย่างกี้ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เก่งเปิด ยกไปบอลเตะเรียบร้อยค่ะ
ถนนแพร่กษาบ่ พูดถนนแพร่กษาอยู่
โอ้โห 4,000
ต้นเขาทั้งใหญ่วัตถุ
คือเมื่อยเด้
เขาทั้งหลัก
เก่งเสิร์ฟไปโอ้โห เกือบพลิกเน็ตอีกแล้วนะคะถ้าเป็นอีกลูกนึงน่าจะพลิกแน่นอนค่ะ
ขันมาจากกิ่งแก้วเคมาจากกิ่งแก้วเด้อ มันหอดแยกก็กูไปขึ้นสะพานเลยเด้อถึงหมู่บ้านเอื้อ
ขอบคุณค่ะใครแชร์ก็
เดี๋ยวนะ
เสิร์ฟมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามให้
เก่งยกไปบอลเตะเรียบร้อยค่ะ
ไอ้เก๋เขาปักหมุดอะไรนะตรงที่สนามบางปู
ค่ะ มันสั่นน่ะ
ปัง พิมพ์เข้าไปร้านเชอถนนแพร่กษา
3 ลูกเลยนะคะเจ้าเก่งเสิร์ฟเสียนะคะ
เป็นโดม
แต้ม6-8เสิร์ฟปัญญนมาบอลเปิดเข่าเก่งยกไปยบอลปักเข้าไปเรียบร้อยดีค่ะ
4,200 4,200นั่น
บอลเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟไปลูกนี้ออกค่ะโอ้โห ลูกที่4นะคะที่เสิร์ฟเสียนะคะ ขอนแก่นสู้ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกโอ้น่าจะออกนะคะ ลูกออกนะคะสวัสดีครับ อาจจะอาก็มานะอาใครไลฟ์ปามี่เหรอปามี่สายเลือดนะคะ เอาแต้มไล่มาอยู่ที่7-8แล้วนะคะ
มาแช่ออกเลยหรอก มันไหลอยู่เข้าไป
เก่งเปิดแต่ไอ้บอลลงไปแป๊กเรียบร้อยค่ะลูกดีค่ะ ไม่เสียนะคะเจ้าโกมล สี่ครับเจ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ
แกแล้วแกแล้ว
โอ้โหน่าจะล็อกกันอีกโดนนะคะ
โอ้ยแอดมินเตะกับกินขาด
แต้ม7-8นะคะ
ของดานี่จะขึ้น
ยกไป ปักเข้าไปอ้าวเกือบติด
เพราะว่าถ้าผมแชร์แล้วใครดูของผมที่ผม
อ้าวแต้ม8-7ปักเข้าไป ยกมาเรียบร้อยค่ะโอ้โหเตะหนักจริงๆนะคะ
ก็ไม่ได้เหลี่ยมคล้ายกันกับ
เสิร์ฟมาออกค่ะลูกนี้
แต่ว่าแต่ BS เองเนี่ย
ตะวันเสียบให้เก๋นะ
บ้านกูนะ
สกอร์ตอนนี้ทางฝั่งเก่งบอลนำอยู่8-7ครับ
แต้ม8-7นะคะเสิร์ฟปักเข้าไปโอ้ยเสิร์ฟดีค่ะเจ้ากมลก็รับดีนะยกมาเรียกโอ้ยมาแล้วค่ะ เอาละค่ะแต้มเป็น9-7นะคะ
เกมวันนี้ครับ
แต้ม9-7นะคะ ไปดู เอาแล้วค่ะมาแล้วค่ะลูกนี้ โอ้โห แอดมินอานะสกอร์ไหลไปเป็นน้ำเลยนะคะ
ครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับสกอร์ตอนนี้นำอยู่10-7 3 แต้มครับก็ขอบคุณดวงจาก
ไม่เห็นนะคะไม่เห็นกะลานะคะ
ได้วันนี้ครับ
10-7ไปลูกนี้ออกค่ะโอ้โห
แล้วผมมาสักพักแล้วนะครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้
เสิร์ฟก็มีส่วนนะคะเสิร์ฟมาเจ้าเก่งเปิด ก็ยกไปปักไป โอ้โห
เอาเลยครับ
วันนี้เจ้าบอลทำเสียแค่ลูกเดียวเองนะคะ
ระยะห่างเพียงแค่3 แต้ม 3 แต้มเท่านั้นนะครับ
เสิร์ฟดีโอ้ยลูกนี้ลูกโอ้ย โอ้ยลูกนี้
Challenge
ครับ โอ้โหแล้วเปลี่ยนมาให้โกมลเป็นคนเสิร์ฟครับ โกมลชนชาลี
ออกนะคะลูกนี้นะคะ
แหวงแค่นี้หรอ
10-7ครับ
10-7นะคะสกอร์ปักเข้าไปเสิร์ฟดีเอาแล้วลูกนี้ไม่ทันแน่นอนนะคะ
ดีแล้ว
โอ้โหเพราะว่า
นะครับทำให้ตอนนี้ก็เป็นเกมล็อกของ
ไม่ได้นะคะเมื่อกี้
กลับมาดูจังหวะ
ผู้ช่วยที่สองบอกว่าเสิร์ฟเสียนะคะมาดูกันใหม่นะคะแต้ม7-10ค่ะ
เบิ้ลเช่นเดียวกันครับวันนี้ ครับเก่งไม่รอเลยครับ
คนเริ่มจะโหแล้วนะคะโหอะไรไม่รู้นะคะ
จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ7-10แล้วเข้าช่องกลางมาเปิดหนึ่งครับบอลน้อย
อ้าว เก่งยกไปบอลน้อยเตะเรียบร้อยค่ะ
ได้เห็นจังหวะเตะแล้วดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเก่งน้อยประขามครับ
แต้ม 10-7 นะคะ
ต่อ 10-7 มีโอกาสจะขึ้นไปแต้ม11ครับทำได้ไหมครับเก่งน้อย
เสิร์ฟไป เรียบร้อยอ่ะลูกนี้ออกนะที่เรียบร้อยนะคะ
คู่ครับ ลูกเสิร์ฟครับเก่งครับ เสิร์ฟลูกนี้แล้วตัดซ้ายมาเปิดหนึ่ง
เสิร์ฟมาเจ้าบอลเปิด ยกไปเรียบร้อยค่ะโอ้โหชอบเจ้าบอลเตะจริงๆนะคะเตะลูกนี้ได้สวยงามนะคะ คอมเมนต์อ่านไม่ทันเลยนะคะ อ้าวออกอีกแล้ว
ลูกนี้ครับ แล้วเสิร์ฟหน้าขวามาเปิดหนึ่งครับเก่ง
เสิร์ฟมาลูกนี้ยังดีอ่ะเจ้าเก่งยกซ้ายไป
จ่ายขึ้นมาลูก
ปักเข้าไปเรียบร้อยค่ะ
มาเดียวมาหน้าเดียว
ดีเสียนันด้วยชิงเงินรางวัลอยู่ที่60,000
7ครับจังหวะเกมเสิร์ฟ
บาทนะโอ้ลูกเสิร์ฟดีค่ะลูกนี้เสียแล้วนะคะ
แล้วน้ำนะ
เอาละค่ะยังไงก็ได้แต้มอยู่ดีนะคะเป็น11-7นะคะ
หลุดครับ
ไปไปไป
ลูกนี้เสิร์ฟดีอ้าวกมลยกมาก็เอียดกระทืบมาโอ้โห
โอ้โห ช่วยกันดีมากเลยลูกนี้ครับ
โอ้โหเจ้าเก่งบอกว่าเสียดายนะคะ
โกมลกับเกาหลีครับ จังหวะเกม
เมื่อกี้มันสี่
แล้วเสิร์ฟมาช่องกลางเปิดหนึ่งครับเก่ง
คน เอายังได้อยู่เจ้าเก่งยกไป
ยกขึ้นมาแล้ว
บอลเรียบร้อยค่ะโอ้ลูกนี้ โอ้โหเจ้าบอลท่าอะไรเนี่ย
ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้11-7
อ้าวลูกนี้ยังได้อยู่นะคะเจ้ากมลโอ้ยก็ควร โอ้โห กอเยียดทำได้ดีนะคะลูกนี้นะคะ
ต่อ11ครับ
เสิร์ฟมาเจ้าเก่งเปิดซ้ายยกไปบอลเตะดีค่ะ
ขอโทษได้ขอโทษ
โอ้โห เต็มเต็มเลยนะคะลูกนี้นะคะ เสิร์ฟไปลูกนี้ออกค่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต้ม7-11นะคะ เสิร์ฟมาเข้าช่องเอายังได้อยู่เก่งยกไปเตะเรียบร้อยค่ะ
เอาเกี่ยวเอาไล่เกี่ยวเอา
โอ้โห
เก่งครับเกมเสิร์ฟของเก่งน้อยประขามลูกนี้
เจ้ามีเบลเอลบอกน้องบอล
ถ้าผ่อนเกมแบบ
7-11นะคะ
แล้วให้ทางฝั่งเกมมาเล่น
เสิร์ฟมาลูกนี้ปั่นยอดได้ดีค่ะ
ได้ครับ
ยกไปเจ้าบอลกระทืบโอ้โหลูกนี้ไม่ข้ามนะคะ โอ้โหลูกนี้น่าจะกระทืบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต้มอยู่ที่8-11นะคะ
ปลดล็อกขึ้นมา1แต้มครับ
แต้ม8-11นะคะ
ถ่ายกู อะไรเนี่ย
11ครับแล้วห่าง3 แต้มครับและจังหวะ
ถ่ายรูปกูก็เสือดำแล้วจะเป็นฝาแฝด
เสิร์ฟมา ออกค่ะ
ฝาแฝดกัน เอาใกล้เคียง
โอ้ย
โกมลจะเด็กได้ไหมน้องน่าจะได้นะครับแต่ว่าน่าจะ ลูกนี้ของ
เสิร์ฟมาก็ช่อง
ช่องกลางมาเปิดหนึ่ง
ยกไปเตะเรียบร้อยค่ะ ไปออกหยอด นานแล้ว เสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวเห็นไหมคะพอพูดถึงก็หยอดปั๊บเลยนะคะ สุดยอดค่ะ แต้มเดียวเกมแล้วนะคะขึ้นแท่นแล้วนะคะ12-8นะคะพอบอกว่า แต้มเดียวเกมนะคะ12-8นะคะเสิร์ฟไปลูกนี้เดียวติด ยกมาก็เย็ดเตะเรียบร้อยค่ะโอ้โห ขออภัยนะคะต้องหลบให้ทันนะคะหลบไม่ทันโดนเต็มๆนะคะ8-12อ้าวกอเอียน่าจะหมดแรงแล้วนะคะดูท่าทางแล้วนะคะ
มาในเหลี่ยมแต้มหลังเพราะว่า
ไฟครั้งที่2นะคะจะปิดแมตช์ได้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่า
12-8นะคะ
ค่อนข้างจะวัดคนละเอียดในช่วงยาว
เสิร์ฟไปอ้าวยังได้อยู่อ้าวลูกนี้ โอ้โห
เสิร์ฟฟรี
200ค่าเบียร์300ค่าแท็กซี่กลับ
ออกค่ะลูกนี้ออกนะคะไม่ต้องดีใจนะคะ12-8นะคะ
เกม
ปักเข้าไปโอ้โห จบเกมนะคะเจ้าเก่ง ชนะไปด้วยสกอร์13-8นะคะ โอ้สุดยอดจริงค่ะนี่นะคะชมหน้าโค้ชนะคะ อาจารย์เป็นไงบ้างวันนี้อาจารย์ไม่ยอมออกสื่อเลยนะคะ